ยินดีต้อนรับสู่รายการ Steel Sport นะครับวันนี้เราก็จะมา สรุปผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในค่ำคืนที่ผ่านมาที่เขาแข่งไปแล้วครบทั้ง2นัดนะครับ ในระหว่างคู่ ปารีสกับดอร์ทมุนด์แล้วก็คู่เรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้เราก็จะมารายงานผล สรุปผลบอลคู่แรกกันเลยครับ คือคู่ระหว่างดอร์ทมุนด์กับปารีสนะครับคู่นี้ก็บอกเลยว่าคู่คี่สูสีแล้วก็ มีแผนการเล่นที่บอกเลยว่าดุเดือดมากๆนะแต่ว่าดอร์ทมุนด์ก็ใช้แผน 4-2-3-1 นะครับ แล้วก็ ทั้งสองทีมเนี่ยมีสกอร์รวม ที่แข่งกันมาแล้วนี่ก็ สูสีครับคู่นี้แต่ว่า ในระหว่างที่แข่งในนัดนี้นะครับดอร์ทมุนด์ ก็ได้ ยิงขึ้นนำปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ใน นาทีที่50เนาะโดยฮูเมลนะครับเป็นคนยิงเข้าประตูไปนะครับเป็นลูกโหม่งนะ เป็นลูกฮูเมล โจมตีกลางอากาศนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยหลังจากนำในนาทีที่50แล้วเนี่ย คือเขาจะโดนปารีสแซงต์แชร์กแมงโถมใส่เลยนะครับแล้วก็การเข้าทำของปารีสเนี่ย มีโอกาสยิงดอร์ทมุนด์เนี่ย30 ครั้งนะมีโอกาสยิงดอร์ทมุนด์ได้30 ครั้งนะครับแต่ว่า เขาก็ ยังทำไม่ได้นะ ถือว่าดอร์ทมุนด์มีวินัยเกมรับที่ดีนะครับแล้วก็ ทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปด้วย สกอร์ 1-0 ครับแล้วก็สกอร์รวมทั้ง2นัดนะดอร์ทมุนด์ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงสกอร์รวม 2-0 ครับทำให้ ปารีสแล้วก็โค้ชหลุยส์เอริเก้แล้วก็เอ็มบัปเป้ก็ อดนะครับอดลุ้นเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ดอร์ทมุนด์ที่เป็นม้ามืดของรายการที่ เวลาเขา คำนวณตัวเต็งของฟุตบอลยูฟ่าเนี่ยดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่10กว่าเลยนะอยู่อันดับที่10หรืออันดับ8นะครับประมาณเนี้ยนะที่ คำนวณฟุตบอลว่าใครจะเข้าชิงนะแต่ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่เต็งที่8นะประมาณเนี้ยทำให้ หักปากกาเซียนนะครับหักปากกาเซียนไปหลายคนเพราะว่าไม่มีใครคิดแล้วว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะสามารถเข้าชิงกับ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็มี แมตช์มีสถานการณ์เกิดขึ้นในเกมเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ว่าผลสกอร์ออกมาเป็นสกอร์ดอร์ทมุนด์ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับสกอร์รวม 2-0 แล้วก็นัดนี้ดอร์ทมุนด์ชนะปารีสไป 1-0 นะครับ โดยการยิงประตูชัยของฮูเมลในนาทีที่50นะครับ แล้วก็มาถึงที่คู่ที่2กันเลยครับ ดอร์ทมุนด์ก็ชนะไปด้วย สกอร์ รวมนะครับ2-0แล้วก็มาฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชของดอร์ทมุนด์ครับ ว่าเขาจะมี บทสัมภาษณ์ยังไงนะ นี่คือบทสัมภาษณ์ของ โค้ชดอร์ทมุนด์ครับเอดินแทซิตนะนี่คือบทสัมภาษณ์ของเขานะครับ บทสัมภาษณ์ของโค้ชดอร์ทมุนด์ เขาก็ได้บอกว่ามันน่าตกใจนะมันน่าทึ่งครับเวลาที่เรา ได้เข้าร่วมแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ เราไม่เคยคว้าแชมป์ลีกเลยนะ แต่เราได้เข้าชิงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ เขาบอกว่าเขามีความสุขนะครับที่ ได้พานักเตะหรือแฟนบอลทุกคนนะได้ร่วมเชียร์ในรอบชิงนะ แล้วก็เขาก็ได้บอกเพิ่มเติมว่าทีมเขาเนี่ยเติบโตขึ้นในทุกๆนัดนะครับแล้วก็ ในที่สุดเราก็เป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์กับทุกคนจนได้แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีความสุขที่ได้เข้าชิง ชนะเลิศกับทีมของผมหากผมต้องเลือกคำสักคำมันคือความภูมิใจมันเป็นโมเมนต์ที่น่าภูมิใจสำหรับเรา ผมภูมิใจกับสตาฟของผมแล้วก็ ทีมของผมฝันของเรายังไม่จบนะครับ แล้วก็แทซิตก็ได้พูดอีกเพิ่มเติมว่าเรา แย่ไปเหมือนกันแต่เราแสดงให้เห็นถึงการโชว์ฟอร์มที่ดีในนัดเยือนแล้วก็เล่นกันดีทั้งทีมหากคุณไม่มีกำลังใจหรือไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ยคุณจะไม่มีวันเข้าชิงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ได้บอกว่าเราทีมเขาเนี่ยป้องกันทั้งลูกยิงทั้งลูกกลางอากาศเขาสกัดได้ทุกลูกนะแล้วก็สามารถยิงประตูชัยได้ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้ที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเราเนี่ยแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะนี่คือบทสัมภาษณ์ของเอดินเทซิตนะครับ ก็มาถึงคู่ที่2ครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็คือเรอัลมาดริดเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้ก็บอกได้เลยว่าสนุกสุดมันเหมือนกันแล้วก็มีดราม่านิดนึงด้วยนะสำหรับ การที่กรรมการ บินลูกที่ทางดอร์ทมุนด์ยิงเข้าไปแล้วนะครับ ดอร์ทมุนด์ได้ยิงเข้าไปแล้วแต่ว่า กรรมการ ที่เป็นไลน์แมนเขายกธงขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ทำให้กรรมการในสนามก็เลยเป่าหยุดเกมนะแต่ว่าลูกบอลลูกนั้นเขายิงเข้าไปแล้วครับแล้วก็กรรมการเดินไปยกธงก่อนนะทำให้ เสียจังหวะแล้วก็ลูกนั้นกลายเป็นโมฆะไปเลยนะครับไม่สามารถเป็นประตูเพราะว่ากรรมการเป่าหยุดเกมก่อนนะนี่คือความผิดพลาดของกรรมการในนัดนี้นะ ทำให้บาเยิร์นเนี่ยแพ้ เรอัลมาดริดไป2-1นะครับนี่คือ ผลสกอร์ของคู่นี้แต่ว่า จะมาเรียบเรียงสกอร์กันว่าเขายิงในนาทีที่เท่าไหร่ ในนาทีที่68ครับ ทางบาเยิร์นก็ได้ยิงขึ้นนำนะเดวี่นะได้ยิงประตูขึ้นนำให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะเดวี่ได้ยิงประตูขึ้นนำให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ มาถึงนาทีที่88นะโคเซลูนะยิงตีเสมอไปนาทีที่88แล้วก็ มายิงลูกที่2ประตูชัยในนาทีที่มายิงประตูลูกที่2เป็นประตูชัยนะในนาทีที่90+1นะครับสกอร์ของคู่นี้แล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยเขาใช้แผน 4-3-3 ในการเล่นในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดนี้นะแล้วก็ แมตช์ทั้ง2แมตช์เนี่ยระหว่างดอร์ทมุนด์กับปารีสก็คือพลิกนะครับดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่าที่คิดไว้แล้วก็เรอัลมาดริดกับบาเยิร์นเนี่ยก็ตามสเต็ปครับ เรอัลมาดริดก็ได้เข้าไปป้องกันแชมป์นะครับ เรอัลได้ เข้าไปป้องกันแชมป์ อีกแล้วนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ เป็นเกมที่บอกเลยว่าขาดลอยแหละจะมีดราม่าเรื่องกรรมการเป่าหยุดเกมไลน์แมนยกธงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของ โทมัสทูเคิลนะเพราะว่าบทสัมภาษณ์ของ อันเชลตินี่ผมหาไม่เจอนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของทูเคิลนะครับ บทสัมภาษณ์ของทูเคิลแล้วเขาได้วิจารณ์ เรื่องในเกมอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนกันนี่คือ บทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลครับ ทูเคิลกล่าวว่ามันน่าเจ็บปวดนั่นแหละมันต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อทำใจแต่ มันเป็นความปราชัยที่เราทุ่มเทในสนามนะ ทูเคิลจะไปจากทีมหลังจากไม่สามารถพาบาเยิร์นเนี่ยเข้ารอบชิงได้ไม่ได้แชมป์สักแชมป์เลยนะครับ แล้วก็ทูเคิลก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าแน่นอนมันยากที่จะยอมรับนะ มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นเราไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจเรามีปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยมากมาย เราเหลือนักเตะตัวสำรองไม่มากนะและหลายคนเป็นตะคริว เราเริ่มเกมด้วยการมีแผงรุก4ลาย แต่เราจบเกม โดยที่ทุกคนต้องออกจากสนามและจากนั้นมานูเอล นอยเออร์ซึ่งเซฟให้เราอย่างยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งเกมนะ ก็ได้เกิดข้อผิดพลาดที่เรา ที่ไม่คาดคิดว่าเขาจะพลาดนะในรอบหลายหลายปีข้างหน้าแต่ทูเคิลเขาบอกว่ารอบ100 ปีสงสัยเขาจะ ตลกร้ายนิดนึงนะคือเขาบอกว่าการข้อผิดพลาดของนอยเออร์เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมีข้อผิดพลาด ประมาณ100 ปีนะจะมีครั้งหนึ่งก็คือเขาได้พูดถึง จังหวะที่กรรมการยกธงด้วยนะคือเขาแซะกรรมการนะ นะคำ ถ้อยคำคำนี้นะคือเขาจะแซะกรรมการแล้วก็พูดถึงข้อผิดพลาดของนอยเออร์นะครับแล้วก็ทูเคิลก็ได้กล่าวอีกว่า เราเกือบเข้ารอบได้อยู่แล้วมันคือความผิดพลาดจากที่นักเตะที่ดีที่สุดนะของเรา จบเกมด้วยการเสมอและจากนั้นเราก็เสียประตูที่2ในช่วงทดเวลา ถัดมาเราได้ประตูแต่มันเป็นการตัดสินที่เลวร้ายจากผู้กำกับเส้นและผู้ตัดสินมันเหมือนการโดนทรยศในท้ายที่สุดเราต้องสู้อย่างเต็มที่ ตอนนี้เราขอยินดีกับเรอัลมาดริดแต่ผู้กำกับเส้นก็ กล่าวขอโทษแต่มันไม่ช่วยอะไร เขายกธงขึ้นมาในจังหวะนั้น ผู้ตัดสินเห็นแล้วว่าเราได้ประตูที่2แต่มันเป็นการตัดสินที่เลวร้าย ผมรู้สึกได้เลยว่าเรา control เกมได้มากขึ้นในครึ่งหลังแต่คุณไม่มีทางแน่ใจ ได้เลยว่า เพราะพวกเขาคือเรอัลมาดริดนะและเราจะเด็ดขาดมากกว่านี้ต่อ การเปลี่ยนผู้เล่นของทูเคิลนะ แต่ว่าการ เปลี่ยนตัวนักเตะของทูเคิลนะ ทำให้ทูเคิลเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะแยะมากมายในการที่จะเขาเปลี่ยนนักเตะออกเขาว่านักเตะตะคริวกินนะครับนักเตะเหนื่อยล้าเกินไปนะ เขาก็เลยเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมาแต่ว่ามันก็ มีข้อพิพาทของผู้ตัดสินร่วมด้วยแล้วกันนะครับมีข้อพิพาทของผู้ตัดสินอยู่ด้วย แล้วก็ทูเคิลก็ได้ กล่าวไว้ประมาณนี้ว่าเขา รู้สึกผิดหวังกับกรรมการประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมจะมาสรุป ฟุตบอล คู่ที่2นะระหว่างเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกนะว่า เรอัลมาดริดสามารถเอาชนะบาเยิร์นไปด้วยสกอร์2-1แล้วก็สกอร์รวมทั้ง2นัดที่บาเยิร์นแข่งกับเรอัลมาดริดนะ สกอร์รวมเนี่ยเรอัลมาดริด ยิงได้4นะครับแล้วก็บาเยิร์นยิงได้3นะแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยสามารถชนะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไปได้ด้วยสกอร์รวม4-3นะครับ นี่คือบทสรุปของคู่นี้นะ แล้วก็นาทีที่ 68 เนี่ยเดวี่เนี่ยเป็นคนยิงให้บาเยิร์นนำก่อน แล้วก็นาทีที่ 88 เนี่ยโคเซลูก็มายิงตีเสมอ แล้วก็นาทีที่ 90+1 เนี่ย โคเซลูก็มายิงประตูชัยนะครับ นี่คือผลสรุปของยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้แล้วก็ คู่ชิงนะครับในนัดต่อไปนะแล้วก็จะมีโอกาสได้รับชมรับดูกันนะครับ รับชม สิ่งที่สุดสนุกสุดมันนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเตรียม ตั้งเวลา ตื่นเวลานอนให้ดีๆนะครับ แล้วก็มาร่วมดูคู่ชิงกันนะครับ